เอาละครับเกมครึ่งเวลาแรกเริ่มครับ ทางด้านของวัดปลูกศรัทธานะครับในชุดสีเขียวเกงสีเขียวครับพบกับมัธยมตากสินระยองครับในชุดสีขาวเกงสีดำ ธนกรเปิดเขามาเลยเอา จ้าโดนแล้วบอลย้อยครับไม่ได้ครับ บอลเปิด โอ้โหนี่กะจะยิงเลยนะครับ ที่ติวดินให้ขึ้นมาเอาตรงนี้ดึงหลบได้ครับกรพัฒน์ กรพัฒน์โดนจิ้มอย่างได้อยู่ครับทางมัธยมตากสินเลยเอาหุมเอาแต่ยังโฉกบอลมาได้เอาแล้วครับทางซ้าย เติมขึ้นมา ในกรอบเขตโทษแล้วฝากจับได้จอดจอซัดโอ้โหฉลับครับ เกือบไปครับ บอล เอาได้ครั้งนึงครับมัธยมตากสินระยองแล้วจะพลิกเล่นตรงนี้ของกรพัฒน์กรพัฒน์ไปเองกรพัฒน์ยังไปได้ครับกรพัฒน์ไปสุดเส้นแล้วเลือกยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับ ขึ้นนำแล้วครับทางด้านของมัธยมตากสินระยองครับ เป็นหมายเลขสิบครับ กรพัฒน์ชาแก้วครับ ดูภาพช้าเลยครับ เนี่ยจังหวะทะลุมาตรงนี้ครับโอ้โหนี่ล่างไปเองเลยนะครับ ด้านของกรพัฒน์ แตะหลบมา แล้วมุมแคบครับโอ้โหยิงไปยิงเข้าไปได้ครับผลของวัดปลูกศรัทธาครับ แล้ว ขึ้นมาของมัธยมตากสินระยอง สเต็ปเท้าดีเลยครับในด้านของกรพัฒน์ แล้วจ่ายทะลุมาทางซ้ายครับ เข้ามาแล้วกดเลย สองศูนย์ ครับ โอ้ของมัธยมตากสินระยองครับ โอ้เป็นทางด้าน หมายเลขสิบสามนะครับ โอ้สิบสามนี่เป็นทางด้าน ปิยวัฒน์นะครับดูภาพช้าเลยครับ โอ้ดูครับ จังหวะให้มาโอ้โหแล้วปิยวัฒน์หลุดเลยครับทางซ้ายเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้ว โอ้จบโอ้โหมุมคือเลือกยิงเสาแรกนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ เลือก ยิงมาเอารับหลุดนะครับ ปิยวัฒน์คนเดียวเลยครับปิยวัฒน์ ปิยวัฒน์ปั่นมาโอ้โหต้องบินปัดออกไปครับ ปณิธิครับ ปณิธิเอาให้ไม่ดีแล้วโอ้โหยังดีว่าจับยาวเกินไปแล้วยิงไกลมาโอ้โหเกือบไปครับ ประวัติ แล้วโอ้โหตรงนี้ของชยานนท์เอายังแข็งแกร่งแล้วครับโอ้โหหมุนหลบมาได้แล้วเลือกทะลุช่องมาราชรัญชกรจอดจอโอ้โห ยังเซฟไว้ได้ครับ โอ้เกือบไปครับ แล้ว บอลให้ที่กรพัฒน์ครับกรพัฒน์ เอาบอล ฉลับมาเอายังได้อยู่ที่กรพัฒน์กรพัฒน์โยกมากรพัฒน์กดเลยครับเซฟได้แล้วจังหวะซ้ำซ้ำได้ไหมแล้วโยกมาโอ้โหซัดอีกทีของราชรัญชกรก็ หลุดกรอบออกไปนะครับ บอลอ่า ราชลัญชกรเล่นกับปิยวัฒน์กลับมาที่ราชลัญชกรดึงจังหวะยังยิงไม่ได้แล้วซ้ายกดเลยครับยังติดบล็อกแล้วโดนเคลียร์ทิ้งออกมา อ่าฝากมาที่ราชลัญชกร เล่นกับกรพัฒน์กรพัฒน์ไหลต่อราชลัญชกรหลุดมาแต่ คว้าไว้ได้ผู้รักษาประตู อย่างได้ครับปรวัตร ปรวัตรเอาพลิกมา ทางด้านของกรพัฒน์ครับไหลช่องนี้เอาแล้วครับสอดขึ้นมาของราชลัญชกร ราชลัญชกรกดเลยยังเซฟไว้ได้ครับ เจอรุมแย่งมาแล้ว ยังบังได้เอาแต่ว่ากลายมาเข้าทางของกรพัฒน์โอ้โหแล้วทะลุช่องมาเลยครับ สปีดขึ้นมาตรงนี้ แล้ว ยิงโอ้โห ไม่ได้ประตูที่สามเลยครับ เอาครับทะลุมาอีกแล้วครับ กระชากมาเอาดึงก่อน ฝากมาตรงนี้ของกรพัฒน์ดีดออกมาปิยวัฒน์แล้ว สามศูนย์ ครับ แต่ว่าล้ำหน้าไปก่อน โอ้โดนจับล้ำหน้าไปครับดูภาพช้าครับ ทำเกมมาสวยแล้วโอ้โหถ้าเหลื่อมก็เหลื่อมนิดเดียวครับ โอ้เดี๋ยวดูภาพช้าชัดอีกทีหนึ่งไม่ได้ลูกสามเลยครับ โอ้โหล้ำก็ล้ำนิดเดียวครับ ปรวัตรทิ้งออกมา บอลทางขวา จะเบียดกันเอา ทางทิติบดินทร์นะครับโอ้โหขยับขึ้นมานะครับเอาแล้วจุดโทษเลยครับ โอ้ได้จุดโทษครับทางด้านของมัธยมตากสินระยอง ปรวัตร ปรวัตรวิ่งมายิงเรียบร้อยครับ สามศูนย์ ของมัธยมตากสินระยอง ดูภาพช้าเลยครับ ฟรีคิกขอไป จุดโทษนะครับ ของทางด้าน ปรวัตรครับไปคนละทางแล้วผู้รักษาประตูเราต้องออกบอลเร็วครับทางด้านของธรรมนัส อ้าวจ่ายตีครับอัครหัสดินแล้ว เปลี่ยนตามมาปั๊มนะครับเราแล้วบอลหลุดมาของวัดปลูกศรัทธาจอจอโหไล่มาครับ เป็นสามประตูต่อหนึ่งครับกัปตันทีมครับหมายเลขห้าของวัดปลูกศรัทธา ดูภาพช้าแล้วครับ โอ้จังหวะเนี่ย หลังบ้านเปิดพอดีแล้วครับทางมัธยมตากสินระยอง บอลกลายว่าหลุดมาก็ ยิงเข้าไปเลยครับ แล้วแล้วหลุดมาตรงนี้ของกรพัฒน์เอาแตะหลบผู้รักษาประตูมาแล้วโอ้ยังไปต่อได้สุดเส้นหลังจะปาดกลับมาโอ้โหยังตามมา บล็อกไว้ได้ครับผู้รักษาประตู ของมัธยมตากสินระยองให้ที่ปิยวัฒน์ปิยวัฒน์ไปเองเลยครับปิยวัฒน์แล้วโอ้โหทะลุมา ด้านของทิติบดิน ทิติบดินย้อนกลับมา ปิยวัฒน์ครับให้ที่กรพัฒน์กรพัฒน์ กรพัฒน์โอ้โหหลบเองแล้วซัดมาโอ้โห สี่หนึ่ง ครับ สี่หนึ่ง ของมัธยมตากสินระยองแล้วเป็นหมายเลขสิบครับโอ้โหทางด้านของกรพัฒน์ ดูภาพช้าเลยครับ จังหวะให้มาแล้ว ทางด้านของกรพัฒน์โอ้โหดึงหลบแล้วโอ้โหซัดลูกนี้หายเลยครับ แล้วบอล ทะลุมาแล้วครับเติมขึ้นมาครับทิติบดินทร์โอ้ฟิตจริงๆครับวันนี้ทิติบดินทร์ปาดมาจอจอแล้วโอ้โห ห้าหนึ่งครับ โอ้นี่เพิ่งจะลงมานี่ไม่แน่ใจว่าสัมผัสแรกเลยหรือเปล่าครับ โอ้ทางด้านของ ราเมศวรครับ ดูภาพช้าเลยครับ จังหวะขึ้นมาของทางทิติบดินทร์ครับโอ้ได้แอสซิสต์นะครับ ปาดมาแล้วชาร์จโอ้โหจ่อๆครับไม่รู้จะเซฟยังไงแล้วครับ วรพัฒน์ ทุ่มมาแล้วราเมศวร โหแล้วบอลทิ้งยาวมาของวัดปลูกศรัทธาเอาหมุนมาหาบอลไม่เจอแต่พยายามจะอาศัยความแข็งแกร่งเบียดมาแล้วยิงก็ไม่เข้ากรอบแล้วครับ ถดเจอแล้วเอาแล้วตรงนี้ของทิติบดินทร์ก็เปิดเข้ามายังหม่งทิ้งออกมาได้ บอลสองจะเก็บเล่นเอาโอ้โหแล้วพลิกมาโอ้โหโดนสไลด์ล่วงลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรแล้วเป่าจบเลยครับ ก็จบเกมไปนะครับเป็นในของวัดปลูกศรัทธาเลยครับที่เอาชนะ ขอไปครับเป็นวัดปลูกศรัทธานะครับที่แพ้กับมัธยมตากสินระยองไปได้ครับ ห้าต่อหนึ่งครับเป็นชัยชนะสามคะแนนของมัธยมตากสินระยองในเกมนี้นะครับ